สวัสดีค่ะพบกับช่องคนดังชาแนลนะคะวันนี้เข้มกับมุกทำอะไรกันบ้างนะมีโมเมนต์อะไรอยากรู้ใช่ไหมล่ะเดี๋ยวเราไปรับชมกันแล้วก็มีเอฟซี MC นะคะใจปั๊มนะคะสั่งป้ายติด3ล้อตุ๊บตุกด้วยเดี๋ยวเราไปชมกันเลย LIFE WORLD KEEPS IN A world THAT keeps CHANGING Think that it's progress you're making copy and paste pretty faces all the time pictures so perfect we play through only cause you set up the angle web that you we've got us tangled caught in what's before our right. eyes ใครอยากนั่งรถตุ๊กๆนะคะที่มีป้ายคู่แค้นแสนรักของน้องมุกดาก็ไปนั่งได้ที่สยามโบเบสัมเพลงอะไรประมาณนี้นะที่ทราบมานะคะถ้าหากว่าชอบคลิปนี้แล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะขอบพระคุณที่รับชมสวัสดีค่ะ